สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ อยากกินขนมปังตอนเที่ยงหรอคะ หรืออยากกินขนมปังหรืออยากกินกล้วย วันนี้นะคะเราจะเอากล้วยหนึ่ง อันผสมขนมปังน้องนะคะ หงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดแม่ แม่ทำช้า เราจะให้กล้วยกับขนมปังผสมกันให้มันนุ่มๆนะทุกคน เอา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 อยากกินหลาย อย่าเย็นๆอย่าเย็นๆเดี๋ยวแม่ทำให้กินรอก่อนนะคะ อืมอยากกินอยากกินนั่งดีๆนั่งดีๆค่ะ นั่งดีๆนะคะ เดี๋ยวแม่ทำขนมปังกันค่ะ เฮ้ยหงุดหงิดแม่จริงๆนะแม่ทำช้า รอก่อนจิกา นี่นะคะใช้มือเลยค่ะมือล้างแล้วค่ะ น้องบี้ ขนมปังจะต้องไปอบก่อน อบให้มันแห้งๆกรอบๆนะคะร้อนๆ แล้วก็มาทำเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เอากล้วยค่ะ ฝานหนึ่งชิ้น แล้วมาผสมให้น้อง มันก็เป็นขนมแหละ คือแค่อยากมานั่งบนเก้าอี้ด้วยนั่นแหละเนี่ยนี่ที่นั่งประจำนะนี่ โต๊ะประจำนั่งสองโต๊ะเลยนี่ นั่งสองตัวเลยเก้าอี้นะ เออผ้าต้องพร้อมเนี่ยผ้าเช็ดขี้ตาเสื้อนอน เออแล้วก็เบาะเบาะนี่นั่งทั้งหมอนนั่งทั้งเบาะ เออ นั่งบนโต๊ะนี่ค่ะนี่ อันนี้โต๊ะกินข้าว อันนี้เป็นเก้าอี้น้อง คือด้วยความที่เป็นตัวเล็กไง มันต้องมีเบาะเสริมเนี่ย โอเคน่าจะได้ละ ไหนดูซิน้องกินโชว์หน่อย น้องกินโชว์ เอฟ ซี หน่อย โอเค นี่ก็จะได้แบบนี้นะ มันมันก็ไม่น่ากินอ่ะ <laughs> แต่พี่อาก็ชอบบางทีก็ใส่ผักนะใส่ผักน้องก็กิน โอเคค่ะ ไปขอคุณแม่ก่อนค่ะ ขอดีๆโอเคกินเลย นั่นแหละกินให้มันหมดนะ ทำหกเหรอ มันคาบมากินตรงนี้อีกเลย จานมีไหนคาบมากินข้างล่าง อร่อยไหม โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ อร่อยมากเลยเนี่ยเสียงอ่ะอ่ะกินดีๆเลย ทำหกตรงนั้น ถ้าไม่เอาขึ้นมานั่งด้วยจะโกรธมากทุกคน เขาไม่ได้คิดว่าเขาเป็นหมานะ เขาไม่คิดว่าเขาเป็นหมา อ่ะกินเลยกินเลย อร่อยมากๆเลย